สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นนัดแถลงข่าวพิเศษนิดหนึ่งตรงวันอาทิตย์นะครับ วันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาตินะพอดีมีเรื่องสำคัญที่จะต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนผ่านพี่น้องสื่อทุกท่านได้ทราบถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่เรา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราจะได้เตรียมตัวและตระหนักตื่นตัวพร้อมๆกันนะครับ ก็จากข้อมูล ที่ผ่านมาเรื่องสถานการณ์โควิดของเชียงใหม่ก็ สถานการณ์ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับล่าสุดวันนี้ก็57รายนะครับก็ดีขึ้นเป็นเลข2ตัวมา10กว่าวันละนะครับแต่ไงก็แล้วแต่เราก็ไม่ประมาทแต่ที่นัดแถลงวันนี้เป็นพิเศษตรงวันหยุด ก็เพราะว่าจะให้พี่น้องสื่อได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้ ตื่นตัวได้ตระหนักแต่ได้ตื่นตระหนกนะครับ วันนี้ผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับซึ่งก็มีผมนายประจน ปาสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีท่านนายแพทย์วรัญยูจำนงประสาทพรนะครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีแพทย์หญิงสวนีวิบูลย์สันติผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่1เชียงใหม่ นะครับซึ่งก็ได้มาเล่ารายละเอียดนะครับ ต้องบอกว่าจากสถานการณ์ที่ผ่านมาเราได้มีการรุกลงไปตรวจหาผู้ที่รับเชื้อโควิดนะครับแล้วก็ควบคุมจนแทบจะบอกได้ว่าอยู่ หมัด แล้วก็ควบคุมได้เรื่อยๆแต่ปรากฏว่าสถานการณ์ที่เราทราบกันอยู่ทั้งประเทศเราก็ มีพันธุ์ สายพันธุ์โอไมครอน นะครับเข้ามาในประเทศไทยเราก็ล่าสุดเราก็ทราบจากสื่อกันอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็มีการความเข้มข้นในการตรวจสอบจนที่เชียงใหม่เราก็พบว่ามีชาวต่างชาติ2รายนะครับซึ่งก็ test and go เข้ามาในพื้นที่เราแล้วเราก็ตรวจสอบเจอแล้วก็ตอนนี้ได้เจอตัวละนะครับรายหนึ่งก็มาจากประเทศเยอรมนี อีกรายก็จากสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษใช่ไหมครับซึ่งมาเราก็ตรวจเจอแล้วก็มีการทีมสอบสวนแล้วก็สอบสวนคนข้างเคียงตรวจสอบเพื่อควบคุมให้ได้ทันเหตุการณ์ให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะเล่าเรื่องให้ ได้ตระหนักกันไม่อยากให้ตื่นตระหนกไม่อยากให้รู้โดยที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปก็เลยต้องออกมาเล่าเรื่องราวข้อเท็จจริงให้ทราบว่า เราได้เจอละและอยู่ในการควบคุมแล้วก็ติดตามไทม์ไลน์ต่างๆซึ่งวันนี้ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จะได้เล่าเรื่องราวสถานการณ์รวมทั้งท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เชียงใหม่ก็จะได้เล่าว่าวิธีการจะทำอย่างไรดีนะครับเพื่อให้พี่น้องสื่อได้สื่อพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับก็ย้ำนะครับให้เราตระหนักไว้ว่ามันมีเชื้อสายพันธุ์ใหม่เข้ามานะครับความน่ากลัวมันอะไรยังไงเดี๋ยวคุณหมอก็คงจะเล่าให้ฟังนะครับแต่แล้วก็ ก็จะกี่ประเทศละทั่วโลกนะครับแต่ประเทศไทยประเทศหนึ่งที่รับมานะครับแล้วมาตรการเราก็ฟังมาตรการจากศบคศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดส่วนกลางรัฐบาลที่จะกำหนดมาตรการนะครับซึ่งเรานโยบายมากำหนดแนวทาง ของจังหวัดเชียงใหม่เราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ใคร่ขอเชิญท่านนายแพทย์วรัญญูจำนงประสาทพรนะครับท่านได้เล่าเรื่องราวรายละเอียด เกี่ยวกับข้อมูลและสถานการณ์ให้พี่น้องสื่อรับทราบด้วยครับเชิญครับ
ครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 25 ธันวาคม ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับรายงานนะครับในเรื่องของการที่ ตรวจพบนะครับ ผู้ที่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นผู้ป่วยโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนนะครับซึ่งก็ระหว่างนี้ก็อยู่ระหว่างการที่จะนำส่งตรวจยืนยันโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งก็น่าจะได้รับทราบผลในวันพรุ่งนี้ นะครับก็อย่างไรก็ตามในกระบวนการของการดำเนินการเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการอย่างเข้มข้นในเรื่องของการที่จะคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในส่วนของTest and Go เนี่ยนะครับถ้าบินตรงมาที่จังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยยังไม่ได้พบผู้ป่วยที่เป็นสายพันธุ์ โอมิครอนนะครับใน2รายที่เราสงสัยเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เป็นกลุ่มที่เดินทางผ่านจากทางกรุงเทพเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับผู้ป่วยรายที่1เป็นชายชาวเยอรมันนะครับอายุ 22 ปีก็มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันที่ 17 ธันวาคมครับก็ตรวจ RT-PCR วันแรกไม่พบเชื้อนะครับก็ พักอาศัยอยู่ที่กทมนะครับในช่วงวันที่ 17-20 ธันวาคมแล้วก็เดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ นะครับด้วยสายการบิน ไทยไลออนแอร์นะครับ ก่อนมาถึงก็เข้าพักที่คอนโดที่ย่านช้างคลานครับแล้วก็ไปท่องเที่ยวเป็น private นะครับอยู่ที่ไปที่อำเภอแม่วางไปเป็นปางช้างกับล่องแพครับส่วนวันที่ 21 ธันวา ก็พักอยู่ที่บ้านนะครับ แล้ววันที่ 22 เริ่มมีอาการนะครับแล้วก็ได้เข้าไปรับการตรวจ ที่โรงพยาบาลเอกชนในวันที่ 24 นะครับในส่วนของวันที่ 23 เนี่ยเขาก็มีอาการป่วยก็พักอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ใน วันที่ 24 ก็พบว่าติดเชื้อนะครับก็มีการส่งยืนยันผล การตรวจว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนหรือไม่ในสำหรับกลุ่มที่ผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศซึ่งเป็นไปตามนโยบายอยู่แล้วนะครับก็พบว่ามี เข้าข่ายที่จะเป็น เชื้อโอมิครอนนะครับเราก็มีการดำเนินการในการที่จะติดตามผู้สัมผัสที่เกี่ยวข้องกับเขานะครับก็เบื้องต้นก็ผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงเนี่ยมีทั้งหมด 18 รายนะครับแล้วก็เสี่ยงต่ำ7รายตอนนี้ติดตามได้ทั้งหมดแล้วนะครับผู้สัมผัส ใน อันที่หนึ่งก็คือคนที่สัมผัสในเที่ยวบินนะครับซึ่งเราก็นับ2แถวหน้า2แถวหลังแล้วก็แถวเดียวกันนะครับจำนวนทั้งสิ้น13 รายนะครับก็อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่4รายนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีการติดต่อไปในจังหวัดต่างๆให้ติดตามต่อนะครับส่วนของจังหวัดเชียงใหม่4รายเนี่ยตรวจแล้วผลเป็นลบ3รายนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างกักตัวต่อนะครับ <coughs> ส่วนที่เหลือก็กำลังรอผลครับอันที่2ก็จะเป็นพนักงานขับรถแท็กซี่นะครับจากสนามบินไปที่ที่พักนะครับก็ตอนนี้ตรวจแล้วผลเป็นลบครับรายที่3เป็นพนักงานขับรถและไกด์นำเที่ยวนะครับตอนนี้ก็รอผลการตรวจอยู่นะครับก็เข้าใจว่าน่าจะออกในวันนี้นะครับส่วนที่ 4 ก็คือเพื่อนที่ร่วมเดินทางมาด้วยซึ่งตอนนี้ก็เดินทางไปต่อที่อำเภอปายนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เช้านี้ก็ได้ติดตามเข้ามาตรวจ ที่โรงพยาบาลปายแล้วนะครับ รายที่ 5 เป็น หมอนวดนะครับก็รอผลการตรวจอยู่แล้วก็จะมีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำที่ร้านพนักงานร้านกาแฟ นะครับรอทั้งหมดผลลบ6รายแล้วก็รอผลอีก1รายครับก็ อันนี้เป็นสำหรับรายที่1ครับส่วนผู้ติดเชื้อรายที่2นะครับเป็นชายชาวอังกฤษอายุ64ปีครับก็เช่นเดียวกันฮะเดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันที่18ธันวาคม 2564 นะครับผลตรวจ RT-PCR ในวันแรกก็ไม่พบเชื้อเช่นเดียวกันครับก็เดินทางต่อมายังจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 19 ธันวา นะครับแล้วก็เข้าพักที่บ้านเช่าในอำเภอสันทรายนะครับซึ่งก็ทาง ผู้ป่วยก็ได้เช่าไว้เป็น ระยะยาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็พักอยู่มีอาการป่วยในวันที่ 23 24 นะครับก็เริ่มตรวจ ATK ด้วยตนเองวันที่ 24 พบผลเป็นบวกก็เลยไปรับการตรวจ RT-PCR ที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ดครับแล้วก็ทราบผลว่าติดเชื้อ โควิด -19 นะครับตอนนี้ก็ตรวจยืนยันเมื่อวานนี้ผลออกตอนช่วงประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆก็ สงสัย เข้าได้กับสายพันธุ์โอไมครอนเช่นเดียวกันก็อยู่ระหว่างรอผลตรวจยืนยันจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เช่นเดียวกันครับสำหรับรายที่2เนี่ยก็อยู่ระหว่างของการติดตามนะครับในส่วนของอันที่1เป็นเพื่อน3รายตอนนี้เข้ารับการตรวจแล้วทั้งหมดนะครับผลเป็นลบ2รายแล้วก็อีก1รายอยู่ระหว่างรอผลการตรวจครับส่วนผู้สัมผัสในเที่ยวบิน ที่นั่งมาด้วยกันนะครับ2แถวหน้า <coughs> 2แถวหลังและแถวเดียวกันเนี่ยอยู่ระหว่างติดตามข้อมูลจากสายการบินก็คาดว่าภายในวันนี้ก็น่าจะติดตามมาตรวจได้ทั้งหมดครับส่วนที่3ก็คือพนักงานขับรถแท็กซี่นะครับก็อยู่ระหว่างการติดตามนะครับส่วนที่4ก็จะเป็น คนที่เขาไปติดต่อนะครับก็จะมีภรรยาเก่าซึ่งไปตรวจแล้วผลเป็นลบเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็จะมีผู้ดูแลสุนัขกับแม่บ้านที่ทำอาหารให้กับเจ้าของบ้านนะครับก็มาตรวจเช้านี้ครับก็ในส่วนของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็มีการติดตาม ได้ครบถ้วนทั้งหมดนะครับก็คงรอ กระบวนการในเรื่องของการที่จะตรวจยืนยันครั้งถัดไปสำหรับกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดครับ ในส่วนของตัวผู้ป่วยเองก็ได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลที่เขาไปตรวจเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับซึ่งทีมสอบสวนโรคนะครับได้ไปสอบสวนมาแล้วก็มีการติดตาม อย่างใกล้ชิดเพื่อการควบคุม ที่คุณหมอได้บอกว่า ไปตรวจแล้วผลเป็นลบอะไรต่างๆก็ไม่ได้แปลผลเป็นลบแล้วปล่อยกลับบ้านไม่ใช่นะก็อยู่ภายใต้การควบคุมของทางการแพทย์นะครับเข้าไปดูแลไปตรวจเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจวันที่3วันที่5วันที่7ตามกระบวนการทางการแพทย์ ครับเพราะว่าวันที่ตรวจนี้อาจจะยังไม่เจอสมมุติมีเชื้อนะฮะอาจจะไม่เจอวันต่อไปอาจจะเจอเพื่อได้ควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดอันนี้คือหลักการทางการแพทย์ที่เราควบคุมกันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่เราพบกันหลายๆร้อยคนแล้วก็เหลือเริ่มส่วนตัวเราก็ใช้วิธีแนวทางเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมอยากเชิญท่านแพทย์หญิงสวนีบุญสันตินะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่1เชียงใหม่ท่านจะได้เสริมรายละเอียดว่าความ เชื้อโรคชนิดใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงยังไงแล้วก็วิธีการอะไรยังไงครับเชิญคุณหมอครับเชิญครับ
ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านค่ะ ขออนุญาตเสริมท่านผู้ว่านิดนึงนะคะ ในเรื่อง ทางด้านการสาธารณสุขนะคะ การควบคุมโรค การจัดการเกี่ยวกับโควิด โดยเฉพาะสายพันธุ์โอไมครอนนะคะ ว่าตอนนี้เราทำกันอย่างไรบ้างนะคะ ดังที่ท่านนายแพทย์วรัญยูเนี่ยได้นำเรียนไปแล้วว่า ตอนนี้โอไมครอนที่เจอในประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นผู้เดินทางเข้าประเทศนะคะ มาจากต่างประเทศแล้วก็เข้ามานะคะสองรายนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็มาจากต่างประเทศแล้วก็เข้ามาที่ระบบ Test and Go ก่อน นะคะ เมื่อไม่พบเชื้อก็มีการตรวจ PCR ก่อนในครั้งแรกนะคะ ที่กทมนะคะ เมื่อไม่พบเชื้อเขาก็จึงเดินทางมาที่เชียงใหม่ นะคะ ทีนี้ระวังระบบในการตรวจจับพวกนี้นะคะ ว่าจะมีเชื้อเล็ดลอดเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่หรือไม่นะคะ โดยในกรณีที่เป็นต่างชาติ หรือแม้กระทั่งคนไทยก็ตามที่เป็นประวัติว่าเดินทางมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วมีอาการ นะคะ มีอาการทางระบบทางเดินหายใจแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในภาครัฐ หรือโรงพยาบาลในภาคเอกชนนะคะ ระวังระบบเอาไว้ว่าเมื่อมีการตรวจ PCR แล้วพบว่า PCR มีผลบวก นะคะ จะต้องนำส่งตัวอย่างไปตรวจสายพันธุ์ต่อทุกรายนะคะสองรายนี้นะคะ เมื่อเข้ามาเนี่ยมีอาการเมื่อวันที่ 24 นะคะ ไปที่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลได้มีการตรวจ PCR แล้วก็ผลออกมาว่าเป็นบวกนะคะ ก็รีบมีการนำส่งเพื่อที่จะตรวจสายพันธุ์ต่อที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่จังหวัดเชียงใหม่ของเราเองเนี่ยแหละค่ะ เราสามารถตรวจได้เองในพื้นที่นะคะ ในสายพันธุ์นะคะ ผลออกมาเมื่อวานนี้เองวันที่ 25 นะคะ เมื่อตอนสักบ่าย 3เนี่ยผลรายแรกออกมานะคะ ว่าเป็นโอมิครอน นะคะ เมื่อทางห้องแลบแจ้งทางทีมสอบสวนโรคของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเอง แล้วก็ทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรค นะคะเรารีบลงสอบสวนโรคทันทีนะคะเราสามารถที่จะลงไปถึงผู้ป่วยสอบสวนโรคนะคะผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในรายแรกนะคะเราก็สอบสวนโรคนะคะแล้วก็สอบถามไทม์ไลน์นะคะว่าเขาไปที่ใดบ้างในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ไทม์ไลน์ออกมาดังที่ท่านนายแพทย์วรัญญูนำเสนอไปนะคะแล้วเราก็ mark ว่าในแต่ละที่ที่เขาไปเนี่ยมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นใครบ้าง นะคะเราได้ข้อมูลตรงนี้ครบถ้วนในทุกๆที่ที่เขาไป นะคะเรา แจ้งผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกรายนะคะว่าเขาเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะให้เขาหยุดกิจกรรมทุกอย่าง นะคะอยู่กับที่นะคะเพื่อเลี่ยงที่จะไปเผยแพร่เชื้อต่อนะคะแล้วก็มารับการตรวจ PCR นะคะตอนนี้เราได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วซึ่งผลก็ดังที่ออกมาว่าบางรายก็ผลออกมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นลบบางรายก็อยู่ในระหว่างรอผลอยู่ นะคะทั้งสองรายเนี่ยคล้ายๆกันรายที่2เนี่ยผลออกมาประมาณ 6 โมงเย็นของเมื่อวาน นะคะพอผลออกมาปุ๊บเนี่ยทีมสอบสวนโรคเราก็ดำเนินการสอบสวนโรค นะคะสอบถามไทม์ไลน์ของชายชาวอังกฤษคนนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะ mark ได้ว่าใครเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง นะคะแล้วก็ตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยมาทำการตรวจ swab PCR นะคะอันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่จังหวัดเชียงใหม่เราวางเอาไว้นะคะแล้วก็เหมือนเป็นการ test ระบบนะคะสองรายเนี่ยนะคะเมื่อเข้ามาระบบเราก็ activate ทันทีนะคะสามารถที่จะ ตรวจจับเชื้อได้นะคะแล้วก็มีการสอบสวนโรคนะคะแล้วก็ควบคุมโรค นะคะนำผู้ป่วยไป isolate คือไปแยกกักนะคะ สามารถที่จะตามผู้สัมผัสเนี่ยมาทำการ swab ตรวจหาเชื้อแล้วก็กักกันเขาเอาไว้นะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการของที่จังหวัดเชียงใหม่วางเอาไว้นะคะเพื่อที่จะรองรับ สายพันธุ์โอมิครอนที่จะเข้าประเทศไทยแล้วก็เข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ผมอยากสรุปอย่างนี้ครับก็ เล่าเรื่องราวให้พี่น้องชาวบ้าน นะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่เรารับทราบว่า มีเชื้อชนิดนี้เข้ามาละแล้วเราก็ระมัดระวังกันเพิ่มขึ้นโดยมาตรการต่างๆนี่มาก็ไม่ได้แพร่ในบ้านเรานะก็มีนำเข้ามานะครับนำเข้ามาก็คิดว่าทั้งโลกก็คงระมัดระวังหลายประเทศเราก็จะเห็นว่าห้าม จากแอฟริกามั่งโน่นนี่นั่นมาแต่สุดท้ายก็มาพาหะคือคนนะก็มาแต่มาแล้วทำป้องกันกันอย่างไรตอนนี้ผมกำลังจะบอกว่าพวกเราก็ต้องตระหนักรู้นะครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะมันมีผลกระทบต่อ สุขภาพพวกเราทุกคนและที่สำคัญเนี่ยเชื้อนี้มันแพร่ระบาดได้ไว นะครับ หลายท่านที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงรับวัคซีนมาแล้วก็มีสิทธิ์รับเชื้อมีสิทธิ์รับเชื้อแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนรับเชื้อว่าจะป่วยหนักทุกคนคนที่มีภูมิต้านทานสูงก็จะไม่ป่วยแต่ว่าสามารถไปแพร่เชื้อได้ แต่คนที่ออกอาการอย่างรุนแรงต่างมักจะเป็นคนที่ ภูมิคุ้มกัน น้อยนะครับอาจจะไม่ได้รับวัคซีนหรือรับเข็มเดียวหรือไม่เพียงพอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็จังหวัดเชียงใหม่ก็พยายามที่รณรงค์ให้ได้วัคซีน 100% นะครับเข็ม3ก็เปิดให้บูธกันละนะครับวันนี้ก็อยากจะ ให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองกันทุกคนให้ได้ นะครับให้คิดว่า Universal Prevention มาตรการนี้ทั้งโลกเขาปฏิบัติอยู่คิดว่าคนรอบข้างเราอาจจะมีเชื้อ ซึ่งยังไม่แสดงอาการ ร่างกายเขาแข็งแรง เขาไม่มีอาการแต่เขามีเชื้อสามารถไปแพร่เชื้อได้ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง คิดว่าเดี๋ยววันอังคารเราคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็พิจารณาลงรายละเอียดก็2วันนี้ก็คงจะพิจารณาดูว่า กลุ่มที่เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำที่อยู่รอบๆข้าง นะครับมีการรับเชื้อหรือไม่อย่างไรและจะวางมาตรการเป็นระบบในทางการแพทย์ซึ่งผมก็ต้องอาศัยทางการแพทย์เขาประเมินสถานการณ์ต่างๆนะครับในขณะเดียวกัน เรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนก็ยังอยากจะให้ เป็นปกติวิสัยที่เราทำอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราใช้มาตรการซึ่งให้เข้มข้นอยู่แล้วจากส่วนกลางวันนี้ผมก็จะดูมาตรการจากสบคส่วนกลางซึ่งเขาดูกันทั้งทุกจังหวัด นะครับของเราเป็นแค่1จังหวัด1ใน70กว่าจังหวัดถึงจังหวัดก็จะนำมาตรการเหล่านั้นมาปรับใช้ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เรา นะครับก็ขออนุญาตได้แจ้งผ่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านและต้องขอกราบขอบคุณที่ได้ร่วมมาทำข่าวในการแถลงพิเศษนัดพิเศษในวันนี้เพื่อได้สื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบและเข้าใจนะจริตของเชื้อโรคเหล่านี้นะครับซึ่ง เราคิดว่าเราต้องป้องกันตัวเองอย่างดีที่สุด Universal Prevention การป้องกันตัวเองในการให้รอดจากภัยพิบัติเชื้อ จากโรคระบาดในคนในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับ
สวัสดี